เจาะลึกความต่าง เบื้องหลัง Sentry และ The Void ฉบับ MCU กับ Comic แม้ Thunderbolts จะเปิดตัวบ๊อบเรโนผู้เป็นร่างต้นของ Sentry และ The Void ได้อย่างน่าสนใจ แต่เบื้องหลังที่มาของพลัง และความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเหล่านี้ในฉบับ MCU นั้น แตกต่างจากต้นฉบับ comic ของ Marvel อย่างมีนัยสำคัญ ความแตกต่างที่โดดเด่นที่สุดก็คือ วิธีการที่บ๊อบได้รับพลัง โดยใน comic บ๊อบเรโนผู้ติดยาเสพติดจะบังเอิญได้พบกับ Golden Sentry Serum ซึ่งเป็นความพยายามในการสร้าง Super Soldier Serum ที่ทรงพลังกว่าเดิมหลายพันเท่าด้วยความอยากรู้อยากลอง และอาจจะด้วยความประมาท เขาจึงเสพมันเข้าไปด้วยตัวเองทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็น Sentry และ The Void เป็นสิ่งที่เขาเลือกเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ในทางตรงกันข้าม Thunderbolt นำเสนอเรื่องราวที่บ๊อบเข้าร่วมการทดลองทางการแพทย์ที่ดำเนินการโดย Ox ซึ่งเป็นฉากหน้าของโครงการ Sentry และวาเลนตินา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งกว่าอเวนเจอร์ทั้งทีม และบ๊อบก็เป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่รอดชีวิตจากกระบวนการนี้อย่างน่าประหลาดใจทำให้การได้รับพลังของเขาใน MCU เป็นผลมาจากความทะเยอทะยานของวาเลนตินามากกว่าอุบัติเหตุส่วนตัวนั่นเอง อีกความแตกต่างที่สำคัญก็คือ การรับรู้ถึงตัวตน Sentry และ The Void ซึ่งใน comic Sentry ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2000 แต่ต่อมาก็มีการเปิดเผยว่า เขาปฏิบัติการมานานหลายทศวรรษ และถึงกับต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับฮีโร่ชั้นนำของมาเวลมาก่อน หลังจาก The Void ปรากฏตัวครั้งแรก Sentry ได้ขอความช่วยเหลือจากดรสเตรนจ์และมิสเตอร์แฟนตาสติกเพื่อลบความทรงจำเกี่ยวกับ Sentry ออกจากโลกและตัวบ๊อบเอง เพื่อควบคุมภัยคุกคามจาก The Void ซึ่งเป็นวิธีการที่รุนแรงและซับซ้อนกว่ามาก แต่ใน Thunderbolt บ๊อบกลับถูกนำเสนอในช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ที่เขายังดูสับสนและไม่เข้าใจว่าตัวเองมีพลังได้อย่างไร และยังไม่ตระหนักถึงอดีตในฐานะ Sentry อย่างชัดเจน